วัสดีครับน้องวันใหม่ตั้งใจเรียนนะครับพี่เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสเรามาเจอกันนะ
ครับน้องวันใหม่พี่ไบร์ทนะครับที่ชอบพี่ไบร์ทเหรอครับขอบคุณนะครับยังไงตั้งใจเรียนนะมีโอกาสมาเจอกันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับพี่ไบร์ทนะครับขอ
ับ พี่วินนะครับผม
ครับตั้งใจเรียนนะครับ
เรียนเก่งครับ
สวัสดีครับน้องวันใหม่ขอบคุณนะครับที่ติดตามพี่เนาะน้องอายุเท่าไหร่แล้วนะกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมตั้งใจเรียนนะหนูอืมพี่ก็กำลังจะตั้งใจเรียนเหมือนกันตอนนี้พี่ก็ทำงานแล้วก็เรามาพยายามไปด้วยกันเนาะเนาะสู้ๆไปด้วยกันนะครับน้องหวังว่าเราจะได้เจอกันอยากเจอน้องวันใหม่มากนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็มีวันที่สดใสนะครับน้องวันใหม่แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับน้องวันใหม่ก็เป็นเด็กดีนะครับ ถ้ามีโอกาสไว้มาเจอพวกพี่สี่คนนะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะวันใหม่พี่ตูนนะคะ เห็นพี่อีทบอกว่าวันใหม่ติดตามแล้วก็ดู เอฟ โฟร์ อยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ชื่นชอบกันยังไงหวังว่าถ้ามีโอกาสก็ไว้มาเจอกันนะคะ ขอให้วันใหม่ตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ เราก็อยู่สาธิตจุฬาเหมือนกัน ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมโรงเรียนกันเนาะยังไงก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยบ๊ายบาย